วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาวิชากฎหมายรัฐธรรมนูญและสถาบันการเมือง โดยนำเสนอรองศาสตราจารย์ สิทธิกร ศักดิ์แสง จัดทำขึ้นมาเพื่อเผยแพร่ และแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของกฎหมายรัฐธรรมนูญ โดยเนื้อหาบางส่วนอยู่ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจศึกษาเกี่ยวกับกฎหมายรัฐธรรมนูญและสถาบันการเมือง เนื้อหาในวิดีโอนี้จะประกอบไปด้วย 1. ความหมาย ประเภท ลักษณะสำคัญของรัฐธรรมนูญ และกฎหมายที่มีความสัมพันธ์กับรัฐธรรมนูญ 2. การเกิดขึ้นของรัฐธรรมนูญ 3. การยกเลิกรัฐธรรมนูญ 4. การควบคุมกฎหมายมิให้ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญ 5. อำนาจอธิปไตย และ 6. สิทธิเสรีภาพและหน้าที่ของประชาชน รัฐธรรมนูญนับว่ามีความสำคัญต่อประชาชนเป็นอย่างมาก เพราะว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายที่มีไว้รองรับสิทธิเสรีภาพและผลประโยชน์ของประชาชน เป็นกฎหมายที่บัญญัติขึ้นเพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพและผลประโยชน์ของประชาชนด้วย นอกจากนั้น รัฐธรรมนูญยังกำหนดขอบเขตอำนาจหน้าที่ของผู้ปกครอง ซึ่งเป็นหลักประกันไม่ให้ผู้ปกครองล่วงละเมิดในสิทธิอันชอบธรรมของประชาชนรัฐธรรมนูญยังเป็นเครื่องกำหนดทิศทางในการดำเนินการบริหารประเทศของรัฐบาล ซึ่งจะทำให้รัฐบาลสามารถดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน ประเภทของรัฐธรรมนูญแบ่งออกเป็น รัฐธรรมนูญที่เป็นลายลักษณ์อักษร กับรัฐธรรมนูญที่เป็นจารีตประเพณี ทั้งนี้ทุกประเทศทั่วโลกมีการกำหนดใช้รัฐธรรมนูญ ทั้งประเทศที่มีระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยรวมถึงประเทศที่มีระบอบการปกครองแบบเผด็จการ เพื่อใช้เป็นหลักหรือเป็นแนวทางในการบริหารประเทศ การเกิดขึ้นของรัฐธรรมนูญ การเกิดขึ้นของรัฐธรรมนูญนั้นมีแนวคิดการเกิดขึ้นของรัฐธรรมนูญอยู่ 3 อำนาจคือ 1. อำนาจจัดให้มีรัฐธรรมนูญ คืออำนาจทางการเมืองของคณะบุคคล หรือบุคคลที่อยู่ในฐานะที่บันดาลให้มีรัฐธรรมนูญ เรียกว่าอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญหรือรัฐาธิปัตย์ หรืออำนาจของผู้ที่มีอำนาจสูงสุด หมายถึง 1. ประมุขของรัฐ 2. ผู้ก่อการปฏิวัติหรือรัฐประหาร 3. ราษฎร 4. ผู้มีอำนาจภายนอก 2. อำนาจการจัดทำรัฐธรรมนูญ ซึ่งถือว่าเป็นอำนาจที่ควบคู่กับอำนาจจัดให้มีรัฐธรรมนูญ เพราะถ้าไม่มีผู้จัดให้มีรัฐธรรมนูญ ก็ย่อมไม่มีผู้จัดทำรัฐธรรมนูญ ซึ่งแบ่งได้ดังนี้ 1. การจัดทำรัฐธรรมนูญโดยบุคคลเดียว มักจะเกิดขึ้นจากการปฏิวัติหรือการรัฐประหาร 2. การจัดทำรัฐธรรมนูญโดยคณะบุคคล เรียกว่ากรรมาธิการ คือคณะบุคคลที่ทำการยกร่างและพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญ โดยการจัดทำรัฐธรรมนูญโดยคณะบุคคลของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่สำคัญในปัจจุบัน คือการจัดทำรัฐธรรมนูญของคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรธ.ในการจัดทำรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 หรือฉบับประชามติของประชาชนเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 กล่าวคือภายหลังจากที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้ทำการยึดและควบคุมอำนาจการปกครองประเทศเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 และประกาศให้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 สิ้นสุดลง โดยประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช 2557 ไปก่อน เมื่อพิจารณาจากรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2557 ฉบับชั่วคราวนั้นแล้ว จะเห็นได้ว่าการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวนั้น มีเจตนารมณ์เพื่อจัดตั้งสภาขึ้นทำหน้าที่ในทางนิติบัญญัติ และให้มีคณะรัฐบาลบริหารราชการแผ่นดิน แก้ไขสถานการณ์อันวิกฤตให้กลับคืนสู่ภาวะปกติ จัดให้มีกฎหมายที่จำเป็นเร่งด่วน จัดตั้งสภาปฏิรูปแห่งชาติและองค์กรต่างๆ เพื่อให้มีการปฏิรูปในด้านการเมืองและด้านอื่นๆ และให้มีการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่วางกติกาการเมืองให้รัดกุมเหมาะสมขึ้น โดยหลังจากนั้นรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2557 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 1 พุทธศักราช 2558 มาตราที่ 5 ได้มีการบัญญัติถึงการแต่งตั้งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมา 21 คน โดยมีนายมีชัย ฤชุพันธุ์เป็นประธานร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2557 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2559 โดยเมื่อคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญจัดทำรัฐธรรมนูญเสร็จแล้ว ให้แจ้งคณะรัฐมนตรีและสภานิติบัญญัติแห่งชาติทราบ และให้คณะรัฐมนตรีแจ้งคณะกรรมการการเลือกตั้งทราบโดยเร็ว เพื่อดำเนินการจัดให้มีการออกเสียงประชามติ โดยให้คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญจัดทำคำอธิบายสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญโดยสรุปที่ประชาชนจะสามารถเข้าใจเนื้อหาสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญได้โดยสะดวก และส่งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งภายใน 15 วัน นับแต่วันถัดจากวันที่แจ้งคณะรัฐมนตรี ซึ่งได้ผ่านประชามติเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 และได้ประกาศใช้บังคับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 เมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2560 3. การจัดทำรัฐธรรมนูญโดยสภานิติบัญญัติ 4. การจัดทำรัฐธรรมนูญโดยสภาร่างรัฐธรรมนูญ อำนาจที่ 3 อำนาจที่ได้รับมอบหมายมาจากรัฐธรรมนูญ คือบรรดาอำนาจขององค์กร สถาบัน หรือบุคคลทั้งหลายที่ได้ก่อตั้งขึ้นตามรัฐธรรมนูญ โดยรัฐธรรมนูญนั้นได้มอบหมายอำนาจให้ การจัดทำรัฐธรรมนูญมี2วิธี คือ 1. วิธีการจัดทำรัฐธรรมนูญด้วยการคิดค้นขึ้นมาใหม่ คือการคิดโดยการค้นหาหลักเกณฑ์แห่งรัฐธรรมนูญขึ้นมาเอง 2. วิธีการจัดทำรัฐธรรมนูญโดยการเทียบเคียงหรือการลอกเลียนแบบ เป็นการหยิบยืมเอาหลักเกณฑ์จากรัฐธรรมนูญของนานาประเทศนำมาเป็นต้นแบบ เช่น รัฐธรรมนูญของประเทศสหรัฐอเมริกาในปี 1789 การจัดทำรัฐธรรมนูญ การที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญให้มีความสั้นหรือความยาวนั้น มีข้อพิจารณาตามหลักเกณฑ์ดังนี้ 1. ประวัติศาสตร์และวิวัฒนาการทางการเมือง เช่น ประเทศที่เพิ่งได้รับเอกราชหรือตั้งระบอบการปกครองขึ้นมาใหม่ มักมีรัฐธรรมนูญที่ยาว มีจำนวนหลายมาตรา เพราะต้องกำหนดหลักเกณฑ์การปกครองให้มีความชัดเจน 2. ประสิทธิภาพขององค์กรที่มีอำนาจตีความตามรัฐธรรมนูญ คือประสิทธิภาพของศาลหรือสถาบันตุลาการที่มีอิสระและมีประสิทธิภาพสูง คล่องตัว และการตีความตามรัฐธรรมนูญให้สอดคล้องกับกาลสมัย 3. สถานการณ์บังคับใช้รัฐธรรมนูญ สถานการณ์ของรัฐธรรมนูญอาจเป็นเรื่องกำหนดความสั้นยาว เช่น รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวจะมีเนื้อหาที่สั้นกระทัดรัด ส่วนรัฐธรรมนูญฉบับถาวรจะมีเนื้อหาที่ยาว และรัฐธรรมนูญสมัยใหม่มักจะมีเนื้อหาที่ยาว และมีหลายมาตรามากกว่าแบบเก่า การจัดให้มีและการจัดทำรัฐธรรมนูญของประเทศไทย แบ่งออกเป็นระยะเริ่มแรก การเสนอให้พระมหากษัตริย์จัดให้มีรัฐธรรมนูญ ซึ่งเกิดขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ระยะที่พระมหากษัตริย์กับคณะปฏิวัติและราษฎรร่วมกันจัดให้มีรัฐธรรมนูญ เป็นการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2475 และจัดให้มีรัฐธรรมนูญไทยฉบับแรกขึ้น นั่นก็คือพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวพุทธศักราช 2475 ซึ่งถือว่าเป็นการตกลงกันระหว่างประมุขของรัฐ ผู้ก่อการปฏิวัติหรือรัฐประหาร และราษฎร ในการจัดให้มีรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้น การจัดทำรัฐธรรมนูญแบ่งออกเป็นการจัดทำรัฐธรรมนูญโดยคณะปฏิวัติ การจัดทำรัฐธรรมนูญโดยคณะรัฐประหาร และการจัดทำรัฐธรรมนูญโดยสภานิติบัญญัติ การยกเลิกรัฐธรรมนูญ การยกเลิกรัฐธรรมนูญหมายถึงการกระทำใดๆที่ทำให้ข้อความในรัฐธรรมนูญหรือรัฐธรรมนูญฉบับนั้นสิ้นผลไป โดยแบ่งเป็น 1. การยกเลิกรัฐธรรมนูญตามวิถีทางรัฐธรรมนูญ คือการทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนั้น มาตรานั้นสิ้นผลบังคับไป ตามวิถีทางที่รัฐธรรมนูญได้กำหนดวิธีการยกเลิกไว้ โดยมีวิธีการยกเลิกรัฐธรรมนูญตามวิถีทางรัฐธรรมนูญอยู่2แนวทาง คือ การยกเลิกรัฐธรรมนูญโดยวิธีการแก้ไขเพิ่มเติม และการยกเลิกรัฐธรรมนูญโดยวิธีการจัดทำรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่เพื่อใช้แทนฉบับเดิม 2. การยกเลิกรัฐธรรมนูญนอกวิถีทางรัฐธรรมนูญ มีการยกเลิกรัฐธรรมนูญอยู่2ลักษณะคือ การยกเลิกรัฐธรรมนูญโดยการปฏิวัติ และโดยการรัฐประหาร การควบคุมกฎหมายไม่ให้ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญ ความสูงสุดของรัฐธรรมนูญแสดงออกถึงการคุ้มครองรัฐธรรมนูญได้อย่างไร รัฐธรรมนูญนั้นถือเป็นกฎหมายสูงสุด และผลที่ตามมาจากการยอมรับให้รัฐธรรมนูญนั้นเป็นกฎหมายสูงสุดก็คือ 1. เป็นกฎหมายที่สูงกว่ากฎหมายในรูปแบบอื่นใดทั้งปวง และกฎหมายอื่นๆนั้นจะขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญไม่ได้ 2. ผลที่ตามมาจากการยอมรับให้รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด มีค่าบังคับสูงสุดในลำดับชั้นของกฎหมายอยู่2ประการ คือ ประการแรก รัฐธรรมนูญนั้นจะต้องกำหนดวิธีการหรือกระบวนการในการแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเอง ซึ่งพิเศษแตกต่างไปจากกฎหมายธรรมดา ประการที่2 จะต้องกำหนดให้มีวิธีการในการพิจารณาตรวจสอบความชอบธรรมด้วยรัฐธรรมนูญของกฎหมายธรรมดา และหากพบว่าบทบัญญัติของกฎหมายที่ถูกโต้แย้งฝ่าฝืนหรือล่วงละเมิดต่อรัฐธรรมนูญแล้ว ก็จะต้องมีการเพิกถอนบทกฎหมายที่ได้ล่วงละเมิดต่อรัฐธรรมนูญนั้นด้วย องค์กรที่ทำหน้าที่ควบคุมกฎหมายไม่ให้ขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญ 1. องค์กรที่เป็นตุลาการคือศาลยุติธรรมกับศาลรัฐธรรมนูญ รวมถึงองค์กรที่ไม่ใช่ศาลแต่มีลักษณะเป็นองค์กรตุลาการ 2. องค์กรที่ไม่เป็นตุลาการคือคณะตุลาการรัฐธรรมนูญและรัฐสภาหรือฝ่ายนิติบัญญัติ วิธีการในการควบคุมกฎหมายไม่ให้ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญ 1. ระบบการควบคุมกฎหมายไม่ให้ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญ คือระบบการควบคุมกฎหมายแบบรูปธรรม และระบบการควบคุมกฎหมายแบบนามธรรม ซึ่งการควบคุมกฎหมายไม่ให้ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญแบบรูปธรรม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวิธีการต่อสู้ป้องกัน ปัญหากับกฎหมายที่ขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญ พบว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในระหว่างที่มีการพิจารณาพิพากษา ซึ่งฟ้องร้องกันอยู่ในศาลตามปกติทุกศาล ไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่ง คดีอาญา คดีปกครอง คดีแรงงาน คดีภาษีอากร หรือคดีอื่นๆ ในทำนองเดียวกันนี้ ในแง่ของกระบวนวิธีพิจารณาความ ปัญหากฎหมายขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญ ก็เป็นเพียงประเด็นซึ่งถูกเสนอเข้าประกอบกับประเด็นหลัก ซึ่งฟ้องร้องกันอยู่โดยคู่ความฝ่ายหนึ่ง ยกขึ้นมาเป็นข้ออ้างเกี่ยวกับการปฏิเสธความรับผิดหรือภาระหน้าที่ของตนตามกฎหมายฉบับหลังๆ หรืออีกนัยหนึ่งก็คือปฏิเสธอำนาจของศาลที่จะบังคับใช้กฎหมายฉบับนั้นให้เป็นผลร้ายแก่คดีของเขา เพราะกฎหมายฉบับนั้นขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญนั่นเอง ในแง่ของกระบวนการวิธีพิจารณาของระบบควบคุมแบบนามธรรม ก็คือระบบที่ตรงกันข้ามกับระบบการควบคุมแบบรูปธรรมนั่นเอง เพราะเป็นระบบที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากการนำวิธีการแบบรูปธรรมมาใช้กับรัฐบาล รัฐ ดังนั้นในวิธีการควบคุมแบบนามธรรมนี้ แทนที่จะต้องรอให้มีคดีพิพาทในเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นสู่ศาลเสียก่อน คู่ความผู้เสียหายจากการนำเอากฎหมายฉบับนั้นมาปรับใช้กับคดี จึงมีสิทธิ์ร้องขอให้ศาลซึ่งกำลังพิจารณาคดีนั้นอยู่ว่ากฎหมายฉบับนั้นขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญได้ ปัญหากฎหมายแย้งกับรัฐธรรมนูญจะถูกนำเสนอเข้ามาในประเด็นหลัก ให้องค์กรผู้มีอำนาจชี้ขาดวินิจฉัยได้โดยตรง ไม่ต้องอ้างข้อกฎหมายประกอบกับคดีพิพาทอื่นใด 2. ช่วงเวลาในการควบคุมกฎหมายไม่ให้ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญ คือการควบคุมก่อนที่จะมีการประกาศใช้เป็นกฎหมาย และการควบคุมหลังมีการประกาศใช้เป็นกฎหมาย 3. ขอบเขตของการควบคุมกฎหมายไม่ให้ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญ คือควบคุมกระบวนตรากฎหมายและควบคุมเนื้อหา 4. ผลของการวินิจฉัยในการควบคุมกฎหมายไม่ให้ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญ คือมีผลกับกฎหมาย มีผลกับรูปคดี และมีผลกับบุคคล องค์กรที่เข้ามาควบคุมและวิธีการในการควบคุมกฎหมายไม่ให้ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญ ตามรัฐธรรมนูญปีพุทธศักราช 2560 โดยการควบคุมกฎหมายไม่ให้ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญนั้น ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 ได้มอบอำนาจให้ศาลรัฐธรรมนูญ โดยใช้วิธีการดังนี้ 1. แก้ไขเพิ่มเติม 2. ร่างพระราชบัญญัติก่อนประกาศใช้ 3. ควบคุมหลังประกาศใช้รัฐธรรมนูญ 4. ร่างข้อบังคับที่อยู่ในอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ และ 5. ควบคุมระเบียบที่อยู่ในอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ อำนาจอธิปไตย อำนาจอธิปไตยหมายถึงอำนาจสูงสุดในการปกครอง ซึ่งจะมีสิ่งอื่นใดที่จะมีอำนาจยิ่งกว่า หรือขัดต่ออำนาจอธิปไตยไม่ได้ อำนาจอธิปไตยนั้นย่อมมีความแตกต่างกันไปในแต่ละระบอบการปกครอง ตัวอย่างเช่น ในระบอบประชาธิปไตย อำนาจอธิปไตยนั้นจะเป็นของประชาชน ซึ่งประชาชนจะเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ ในระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์อำนาจอธิปไตยนั้นจะเป็นของพระมหากษัตริย์ คือพระมหากษัตริย์จะเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ ลักษณะของอำนาจอธิปไตย โดยนักรัฐศาสตร์ในปัจจุบันได้ให้ความเห็นว่าอำนาจอธิปไตยนั้นมีลักษณะที่สำคัญดังนี้ 1. ความเด็ดขาด ได้แก่การออกกฎหมายเพื่อใช้บังคับแก่ประชาชนของรัฐ การใช้อำนาจอธิปไตยเพื่อออกกฎหมายจะต้องไม่ขัดต่อศีลธรรมหรือขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของประชาชน 2. การทั่วไป อำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจที่สามารถใช้ได้เป็นการทั่วไป จะอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างนับตั้งแต่บุคคล กลุ่มบุคคล หรือองค์กรที่อยู่ภายใต้อาณาเขตของรัฐ หากมีการละเมิดข้อบังคับ บุคคลนั้นจะต้องได้รับโทษทัณฑ์ตามที่กำหนดไว้ 3. ความถาวร อธิปไตยจะมีอยู่ในรัฐโดยถาวร ถึงแม้ว่ารัฐบาลของผู้ใช้อำนาจนั้นจะสิ้นสุดลงแล้วก็ตาม 4. การแบ่งแยกไม่ได้ ในรัฐหนึ่งๆจะต้องมีอำนาจอธิปไตยเพียงหน่วยเดียว หากมีการแบ่งแยกอำนาจอธิปไตย ก็เท่ากับว่าอำนาจอธิปไตยจะถูกทำลายลง ซึ่งจะทำให้รัฐแยกสลายตัวไป และจะทำให้เกิดรัฐใหม่ขึ้นเป็นหลายๆรัฐ เช่น อินเดียแยกออกเป็นประเทศปากีสถาน เยอรมนีแยกเป็นเยอรมนีตะวันตกและตะวันออก แนวคิดการใช้อำนาจอธิปไตยนั้น ได้มีแนวทฤษฎีอำนาจอธิปไตยที่สำคัญ 5 ทฤษฎีด้วยกัน 1. ทฤษฎีว่าด้วยอำนาจสูงสุดของพระผู้เป็นเจ้า 2. ทฤษฎีอำนาจสูงสุดของพระสันตะปาปา 3. ทฤษฎีว่าด้วยความมีอำนาจสูงสุดของกษัตริย์ 4. อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน และ 5. อำนาจอธิปไตยเป็นของชาติ แต่ในปัจจุบันนั้นมีเพียง2ทฤษฎีเท่านั้นที่ได้รับการยอมรับโดยทั่วไป คือทฤษฎีอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน และทฤษฎีอำนาจอธิปไตยเป็นของชาติ โดยทฤษฎีอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนนั้น ได้มีนักปราชญ์ที่ชื่อชองชาร์กรุโซได้เขียนไว้ในหนังสือที่ชื่อว่าสัญญาประชาคม โดยสรุปได้ดังนี้ 1. หลักการและแนวคิดอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน คืออำนาจอธิปไตยนั้นไม่สามารถเป็นของใครคนใดคนหนึ่งได้ จึงเป็นของทุกคนในประเทศ 2. ผลของอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน โดยผลของทฤษฎีอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนนั้น จะประกอบไปด้วย 1. ประชาชนแต่ละคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกผู้ปกครอง 2. การมอบอำนาจของประชาชนให้ผู้แทนนั้น ประชาชนสามารถควบคุมผู้แทนราษฎรได้ และเมื่อประชาชนไม่พอใจผู้แทนราษฎร ก็สามารถถอดถอนออกจากตำแหน่งได้ 3. ทฤษฎีอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน เป็นทฤษฎีที่สนับสนุนให้ประชาชนเป็นผู้ใช้อำนาจได้ตลอดเวลา ทฤษฎีอำนาจอธิปไตยเป็นของชาติ โดยทฤษฎีนี้เป็นแนวคิดของ C.A. เยซึ่งได้กล่าวว่าอำนาจอธิปไตยนั้นแบ่งไม่ได้ ผลที่ตามมาก็คือประชาชนแต่ละคนไม่ได้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย ผู้ทรงไว้ซึ่งอำนาจอธิปไตยก็คือชาติ ทำให้ประชาชนแต่ละคนไม่มีสิทธิ์ใดๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับอำนาจอธิปไตย ผลของแนวคิดเรื่องอำนาจอธิปไตยเป็นของชาติ 1. ชาติเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยไม่ใช่ของประชาชน ดังนั้นการเลือกตั้ง ชาติมีสิทธิ์ที่จะมอบอำนาจเลือกตั้งให้แก่ประชาชน สามารถจำกัดสิทธิ์เลือกตั้งได้ 2. ผู้แทนแต่ละคนไม่ได้เป็นผู้แทนของประชาชน แต่เป็นผู้แทนของชาติ และไม่อยู่ภายใต้อาณัติของประชาชนผู้เลือกตั้ง 3. หากชาติมีความประสงค์ที่จะเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองไปเป็นรูปแบบอื่นก็ได้ ผู้แทนมีอิสระอย่างเต็มที่ที่จะกระทำการใดๆในนามของรัฐ โดยรวมแล้วความแตกต่างระหว่างทฤษฎีอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนและเป็นของชาตินั้น ทฤษฎีอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน มองว่าการเลือกตั้งเป็นสิทธิของทุกคน ส่วนทฤษฎีอำนาจอธิปไตยเป็นของชาตินั้น มองว่าการเลือกตั้งเป็นหน้าที่ของประชาชน และชาติจะเป็นผู้กำหนดบุคคลให้มีหน้าที่ในการเลือกตั้งเอง อำนาจอธิปไตยแบบของประเทศไทย อำนาจอธิปไตยของประเทศไทยนั้น เป็นอำนาจอธิปไตยแบบของปวงชนชาวไทย คือนำอำนาจอธิปไตยของประชาชนมาใช้ร่วมกับอำนาจอธิปไตยเป็นของชาติ โดยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ได้บัญญัติไว้ในมาตรา 3 ว่า อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ทรงใช้อำนาจนั้นในทางรัฐสภา คณะรัฐมนตรีและศาล ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ และได้บัญญัติไว้ในวรรคสองอีกว่า รัฐสภา คณะรัฐมนตรี ศาล องค์กรอิสระ และหน่วยงานของรัฐต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ กฎหมาย และหลักนิติธรรม เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของชาติ และความผาสุกของประชาชนโดยรวม โดยอำนาจอธิปไตยนั้น ตามหลักสากลแล้ว แต่ละรัฐจะมีองค์กรที่ใช้อำนาจอธิปไตยอยู่ 3 องค์กร ได้แก่ องค์กรฝ่ายบริหารหรือรัฐบาล นิติบัญญัติหรือรัฐสภา และตุลาการหรือศาล สิทธิเสรีภาพและหน้าที่ของประชาชน สิทธิ คือประโยชน์หรืออำนาจของบุคคลที่กฎหมายรองรับและคุ้มครองไม่ให้มีการละเมิด รวมทั้งบังคับให้เป็นไปตามสิทธิในกรณีที่มีการละเมิดด้วย พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2525 อธิบายความหมายของสิทธิไว้ว่า ความสำเร็จหรืออำนาจที่จะกระทำการใด ๆ ได้อย่างอิสระ โดยได้รับการคุ้มครองจากกฎหมาย เสรีภาพ เป็นคำที่ถูกใช้เคียงคู่กับคำว่าสิทธิ คือสิทธิเสรีภาพ คำว่าเสรีภาพ หมายถึงอำนาจตัดสินใจด้วยตนเองของมนุษย์ที่จะเลือกดำเนินพฤติกรรมของตนเอง โดยไม่มีบุคคลอื่นใดแทรกแซงหรือเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจนั้น โดยไม่เป็นการฝ่าฝืนต่อกฎหมาย สิทธิและเสรีภาพจึงเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งในการบ่งชี้ว่าสังคมหรือบ้านเมืองนั้นมีความสงบสุข มีสันติ มีความเป็นประชาธิปไตยหรือไม่ การคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 ได้แบ่งสิทธิและเสรีภาพของคนไทยออกเป็น 13 ส่วน สรุปได้ดังนี้ 1. บททั่วไป กล่าวถึงการใช้อำนาจโดยองค์กรของรัฐ เพื่อคุ้มครองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และสิทธิเสรีภาพของคนไทย 2. ความเสมอภาค 3. สิทธิและเสรีภาพส่วนบุคคล 4. สิทธิในกระบวนการยุติธรรม 5. สิทธิในทรัพย์สิน 6. สิทธิและเสรีภาพในการประกอบอาชีพ 7. เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของบุคคลและสื่อมวลชน 8. สิทธิและเสรีภาพในการศึกษา 9. สิทธิในการได้รับบริการสาธารณสุขและสวัสดิการจากรัฐ 10. สิทธิในข้อมูลข่าวสารและการร้องเรียน 11. เสรีภาพในการชุมนุมและการสมาคม 12. สิทธิชุมชน 13. สิทธิพิทักษ์รัฐธรรมนูญ ทั้งนี้ สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยที่ได้รับการคุ้มครองโดยรัฐธรรมนูญนั้น จำแนกได้ออกเป็น 3 ประเภท คือ 1. สิทธิและเสรีภาพส่วนบุคคล 2. สิทธิและเสรีภาพในทางเศรษฐกิจ และ 3. สิทธิและเสรีภาพในการมีส่วนร่วมทางการเมือง